สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวเรื่องการพาพอตเตอร์ย้ายประเทศมากับเรานะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกันว่าเรามีขั้นตอนในการเตรียมการยังไงบ้าง มีเอกสารอะไรบ้างที่ต้องใช้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปตามจริงเท่าไหร่บ้างนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลย สำหรับ process โดยสรุปก็คือมี หนึ่ง เรื่องของการฉีดวัคซีนต่างๆ สอง การฝังไมโครชิป สาม การตรวจเลือดหาภูมิพิษสุนัขบ้า สี่ การจองตั๋วสายการบิน ห้า การทำใบขออนุญาตนำสัตว์เลี้ยงออกนอกอาณาจักร แล้วก็ หก การเตรียมการพาแมวขึ้นเครื่องนะคะ เรามาที่ขั้นตอนแรกกันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของการฉีดวัคซีน เงื่อนไขของการจะพาน้องบินออกนอกประเทศได้เนี่ยจะต้องมีการฉีดวัคซีนรวม แล้วก็วัคซีนพิษสุนัขบ้าค่ะ ส่วนของพอตเตอร์เองเนี่ยได้รับวัคซีนรวมพร้อมกับวัคซีนพิษสุนัขบ้าเข็มแรกเนี่ยตอนอายุ สาม เดือนค่ะ แล้วจากนั้นพออายุ สี่ เดือน ก็ทำการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าซ้ำเข็มที่สองนะคะ เพื่อให้ชัวร์ว่าน้องเนี่ยมีภูมิต้านทานจริงๆ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะทางฟาร์มก็เป็นคนที่จะจัดการดูแลให้เราทั้งหมดก่อนที่จะส่งมอบน้องอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำไมเราเวลาเราเลือกซื้อแมวเราต้องซื้อจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานดูแลดีนะคะ อาจจะจ่ายสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างเขาก็จะดูแลดีให้หมดเลยจนกระทั่งส่งมอบน้องเนี่ยตอนที่รับวัคซีนครบแล้วตอนอายุ สี่ เดือนค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ การฝังไมโครชิปพร้อมกับใบรับรองไมโครชิปนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ตัวเราพอรู้ตัวว่าอ่ะจะได้มาเดนมาร์กเนี่ยก็ตอนนั้นพอตเตอร์สองเดือนกว่าอยู่เลย แล้วก็แจ้งทางฟาร์มไปแล้วทางฟาร์มก็ยินดีทำให้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้อีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของพอตเตอร์เนี่ยทำการฝังไมโครชิปในตอนอายุ
สาม เดือนค่ะ
พร้อมกับที่ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านั่นเอง ส่วนที่สามค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเข็มสุดท้ายครบหนึ่งเดือน เราก็พาแมวของเราเนี่ยไปตรวจเลือดเพื่อหาค่าภูมิคุ้มกันของวัคซีนพิษสุนัขบ้าค่ะ โดยจะเป็นการเจาะเลือดที่ไทย แล้วก็ส่งไปตรวจที่แลบที่อังกฤษนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ระบุมาว่าจะต้องไปแลบอังกฤษเท่านั้น เพราะว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขารับเฉพาะผลเลือดจากแลบอังกฤษค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยพอตเตอร์เองก็ เออฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเข็มที่สองไปตอน สี่ เดือน พอครบ ห้า เดือนก็เราก็ทำการพาน้องไปตรวจนะคะ โดยส่วนนี้เราใช้บริการกับเอเจนซี่ค่ะ ชื่อว่าเอเจนซี่ Pet Relocate ที เอช นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเอเจนซี่ที่เขาทำเรื่องของการนำเข้าส่งออกสัตว์เลี้ยงนอกไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ทำกับเขาก็เหมือนกับว่าง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทักเขาไปในไลน์ค่ะ และสิ่งที่เขาขอก็จะมีสมุดวัคซีนของพอตเตอร์ ใบรับรองไมโครชิป แล้วก็รูปถ่ายพอตเตอร์ค่ะ จากนั้นเขาก็จะหาคลินิก partner ที่อยู่ใกล้บ้านเราให้นะคะ แล้วก็ทำการนัดหมายคุณหมอให้เสร็จสรรพเลยค่ะ เราก็แค่พาพอตเตอร์ไปหาคุณหมอตามวันเวลาที่กำหนดไว้ คุณหมอก็จะเจาะเลือดน้องไปนะคะ
เดี๋ยวหายแล้วนะโอเคไหม เดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวหายแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้ยสุดแรงตัวเลยเว้ย
ร้องดังที่เคยเลี้ยงมาแล้ว
ร้องตั้งแต่ยังไม่ทัน
จากนั้นเนี่ยเราก็กลับบ้านได้เลยค่ะ คือมันง่ายมากๆ มีแค่นั้นเลย แล้วเราค่อยมาทำการจ่ายตังค์หลังจากที่เจาะเลือดเสร็จแล้วกับทางเอเจนซี่โดยตรงค่ะ ก็คือไปที่คลินิกแค่เจาะแล้วก็กลับได้เลย สำหรับค่าบริการเจาะเลือดที่เราจ่ายให้เอเจนซี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถ้วนค่ะ ในส่วนนี้ค่ะสำคัญนะคะว่าหลังจากเจาะเลือดส่งแลบสามเดือนถึงจะขึ้นบินได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยคำนวณเวลาให้ดีนะคะ อย่าให้พลาดค่ะ ในส่วนของผลเลือดเองเนี่ยก็รอหลังจากที่เจาะเลือดไปประมาณเดือนนิดๆนะคะ ทางเอเจนซี่เนี่ยเขาก็จะส่งผลเป็นผลสแกนมาให้เราทางไลน์ก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยส่งเป็น paper ใบจริงทางไปรษณีย์ตามมาทีหลัง ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เราก็ถามทางเอเจนซี่เองว่าไอตัวใบรับรองอันนี้ค่ะ ผลแลบผลเลือดเนี้ยมีวันหมดอายุไหม เอเจนซี่บอกแจ้งว่ามันจะไม่มีวันหมดอายุ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนของน้องแมวเนี่ยให้ครบตามระยะตามกำหนดตลอดเรื่อยๆค่ะ ก็จะสามารถใช้ใบนี้ได้ตลอดเลย สี่ ในส่วนของการจองตั๋วค่ะ อันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ search ว่าสายการบินไหนเนี่ยมี Pet in Cabin บ้างนะคะ ซึ่ง Pet in Cabin ก็คือว่าการที่เราจะพาสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมวเนี่ยขึ้นเครื่องมานั่งในส่วนของ cabin กับเราได้นะคะ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเนี่ยสายการบินทางฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกาค่ะ จะให้เป็น Pet in Cabin กันซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างจะเป็นสายการบินที่เป็นแบบ pet friendly อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงก็อย่าลืมสอบถามข้อมูลก่อนว่ามี pet in cabin ไหมทุกสายการบินเพื่อความชัวร์นะคะ ส่วนของ Finnair เองเนี่ยก็มี pet in cabin ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราก็อยากจะลองนั่งส่วนของ business class แต่ว่าสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่แจ้งว่า business class แบบที่เป็น flight เดินทางไกลข้ามทวีปเนี่ยจะไม่สามารถให้มีน้องแมวเนี่ยขึ้นไปนั่งด้วยได้ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนที่นั่งเป็นแบบ full flat bed ก็คือแบบเหมือนนอนยาวราบไปเลย เขาบอกว่าก็เลยไม่สามารถที่จะพาแมวขึ้นไปนั่งด้วยได้ เพราะว่าไม่มีพื้นที่สำหรับน้องแมวค่ะ รอบนี้นะคะเราก็เลยมาจบกันที่การจองที่นั่งแบบ Premium Economy ของ Finnair ค่ะ โดยการที่เราเนี่ยจะต้องวางกระเป๋าน้องแมวเนี่ยไว้ในช่องวางสัมภาระด้านหน้าของเรานั่นเองค่ะ โดยในส่วนของตั๋วน้องเองเนี่ยเราต้องทำการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ของสายการบินนะคะว่าขอจองโควต้าของน้องแมวของเรามีกี่ตัวยังไงก็ต้องให้รายละเอียดเขาไปค่ะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วในแต่ละสายการบินเนี่ยจะมีโควต้าให้พาน้องหมาหรือว่าน้องแมวขึ้นเนี่ย flight ละไม่เกินสองตัวค่ะ แล้วก็ควรแจ้งก่อนออกเดินทางอย่างน้อยขั้นต่ำประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ โดยค่าตั๋วของน้องนะคะ ในการที่จะบินขึ้นมานั่งกับเราเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน สี่ร้อยหกสิบ บาทถ้วนค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นโหลดใต้เครื่องอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท ขั้นตอนที่ห้าค่ะ ก่อนออกเดินทาง สามถึงห้า วันทำการ เราจะต้องพาน้องเนี่ยไปที่ด่านกักกันสัตว์สุวรรณภูมินะคะ เพื่อทำใบขออนุญาตนำสัตว์ออกนอกราชอาณาจักรค่ะ โดยส่วนนี้นะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมไปก็คือ หนึ่ง ใบรับรองไมโครชิป สอง สมุดวัคซีน โดยสมุดวัคซีนเนี่ยจะต้องมีลายเซ็นของหมอกำกับอยู่ที่วัคซีนที่ฉีดเท่านั้น แล้วก็ สาม สำเนาพาสปอร์ตของผู้เดินทาง และ สี่ น้องแมวตัวจริงค่ะ โดยเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่ง ค่าบริการอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ไม่มีจองคิวออนไลน์ เราจะต้องมารับคิวที่หน้าห้องนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปช่วงเช้าหน่อยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้เองเนี่ย เอเจนซี่เขาก็มีรับทำนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สี่พัน บาท เพราะเราเคยถามไปแล้ว แต่ว่าเราเห็นว่าทำเองได้ มันอาจจะเดินทางงงๆหน่อย แต่ว่าก็ทำได้ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำเรื่องของพอตเตอร์กันบ้าง ก็คือพาพอตเตอร์มาที่ด่านกักกันสัตว์สุวรรณภูมินะคะ เพื่อที่จะทำเรื่องใบขออนุญาตนำออก นำสัตว์ออกจากนอกนอกประเทศไทยนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว แต่ว่าไม่ได้เป็นส่วนของที่เราจะเอ่อเดินทาง แต่ว่าจะเป็นส่วนของที่เป็นด่านด่านกักกันสัตว์เนี่ย มันจะอยู่ตรงเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แถวแบบที่ตรวจภาษีอากรอะไรอย่างเงี้ย เออ ตรงบริเวณนั้นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ วันนี้คือตอนเช้าพอตเตอร์ก็คือขี้จ้ะ เมื่อกี้คือเราก็ข้ามเบาะหลังไปเช็ดตูดให้แต่ว่ายังไม่สะอาดก็เลยให้พี่หน่วยไปเช็ดให้ต่อ ก็คือพกกระบะทรายมานะ อยู่ที่ตีนพ่อเนี่ยเห็นไหม ก็อื้อใส่กระบะทรายแล้วก็แต่ว่าต้องเช็ดทำความสะอาดกันต่อหน่อย เดี๋ยวก็ค่อยเข้าไปข้างในกัน เช็ดตูดไวๆเลย ตูดเหม็นให้หมอตรวจเหรอ เมื่อกี้ถามพี่พนักงานเขาบอกว่าอันแรก ส่งออกสัตว์เลี้ยง โอเค
ถูกใจนะ
มีเด็กไม่ถูกใจโดนเช็ดตูดขู่อ่ะ ขู่อะไรคะ ขู่อะไรฮะเราขู่อีกรอบดิ นี่นะก็ไปส่องเข้าห้องมาแล้ว ก็ยื่นเอกสารทั้งหมดไป แล้ว step สามก็คือเข้าห้องนี้
อืม ในประเทศเดนมาร์กครับ ไม่ยอมออก
พอตเตอร์
ไปแล้วมั้ย นะครับ
แย่แล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยว
ออกมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออ
บีเอาเอาหนมให้มันนะ
เหรอ
ตอนนี้น่าจะไม่เอาอะไร
ไหน
<laughs> น่าจะได้กินเยอะน่าจะกลัว
ไหน
พัตเตอร์ครับ
ไหน ไม่มีอะไร เดี๋ยว กลัวไหมล่ะ เดี๋ยว
ระแวงมาก
กลัวกลัว
อ่ะตัวอุ้มออกมาอะไรก็ได้
เออ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย ควักออกมาจากข้างบนก็ได้บี
ฮึบ
เออ
แป๊บเดียวลูก
มองกล้องลูกมองกล้อง
ต้องต้องต้องแล้ว ดูหางหด
เออให้หมอจับหน่อยนะ
อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรดุเหรอทำดุเหรอ ไม่เอาอะไรหรอก
เดี๋ยว
เออ
ขอดูเพศนิดนึงนะคะ
เพศชายดัดดัน ทำแล้วค่ะให้หมอดูหน่อย
ทำหมันแล้ว ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
ค่ะเพศผู้ค่ะ แร๊กดอลค่ะ อายุขวบหนึ่งค่ะหนึ่งขวบกับอีกสามเดือน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้ยหน้าตาบอกมึงไม่รับว่ะ อ่ะ <laughs> มีมีปิดนี้กลัวกลัว
กลัว
หมอบอกว่าให้รอประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วค่อยกลับมาใหม่เพื่อมารอรับใบ ส่งออกนะคะ โอเค ของพอตเตอร์เสร็จเรียบร้อยเราไปทำการรับเอกสารมาเป็นปึ้งๆเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเอกสารที่ได้มาเนี่ย ตอนบอกก่อนตอนไปถึงก็คือไปที่ห้อง เอ่อห้องข้างๆ แล้วก็เข้าไปถามเขาว่าเอ่อมารับเอกสารของคิวเลขที่เท่าไหร่ เขาก็จะให้เอกสารมา แล้วเราก็จ่ายเงินชำระเงินเป็นราคาสองร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลย แล้วก็เอ่อเอกสารที่ได้มามันจะมีประมาณสี่ชุดเนาะสี่ปึ้ง แต่แบบบางๆนะไม่ได้หนามาก อันแรกเนี่ยมันจะเป็นฉบับภาษาไทย เขาบอกว่าอันที่เป็นฉบับภาษาไทยเนี่ย เอาไว้ให้ยื่นให้กับพนักงานสายการบินตอนเราเช็คอิน ก็น่าจะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะเนาะ อ่าจากนั้นเนี่ยก็จะมีใบที่มันจะเป็นตาสีเขียว แล้วก็มีใบชมพู มันจะเป็นเหมือนตัวจริงกับตัวก๊อปปี้ มันจะเป็นภาษาอังกฤษและเขาก็บอกว่า เอาไว้ยื่นให้กับตอนเข้าประเทศเดนมาร์กไปไปประเทศปลายทางอ่ะว่างั้นเถอะ แล้วก็อีกอันนึง เขาบอกว่าอันเนี้ย ปึกๆแบบนี้นะ อีกปึกนึง ไอเอกสารชุดเนี้ยเป็นปึ้งเลยนะ มีประมาณเจ็ดหน้า เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจร่างกายอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเข้า อี ยู นะ ประเทศ อี ยู เขาบอกว่าไอ้สองอันเนี้ย ตอนที่ ผ่านด่านของที่เดนมาร์กอะถ้าเขาเรียกถามก็ยื่น ถ้าเขาไม่เรียกก็ไม่ต้อง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือใบเสร็จรับเงินนั่นเองจ้า เออ ก็มีอยู่แค่นี้นะ แล้วเขาก็จะคืนเอกสารตัวจริงของเราอะคืนให้มา โอเค ก็มีเพียงเท่านี้ นี่คือขั้นตอนของการที่มาทำเอกสารใบขออนุญาตนำออกนอกประเทศของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ อันนี้คือไม่ใช่แบบเพื่อการพาณิชย์นะ หก ของที่เตรียมสำหรับการพาแมวขึ้นเครื่องก็คือเอกสารต่างๆ ตัวกระเป๋าที่ใส่น้องนะคะ สายการบินเนี่ยจะมีระบุไซส์ของกระเป๋าที่อนุญาตให้เอาขึ้นเครื่องได้อยู่ว่ากว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องไปหาดูในเว็บไซต์ของสายการบินหรือว่าโทรสอบถามเอานะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะต้องอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องบิน ที่สำคัญก็คือว่าน้ำหนักของน้องรวมกระเป๋าแล้วเนี่ยจะต้องไม่เกิน แปด กิโลนะคะที่เราซื้อกระเป๋าอันนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าแบบ soft case ที่ไซส์ใกล้เคียงกับที่สายการบินบอก มันจะสูงกว่าอีกนิดนึง แต่ว่าสายการบินก็อนุโลมได้ แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถที่จะเปิดด้านข้างออกเพื่อขยายกระเป๋าได้ มันก็จะทำให้พอตเตอร์เนี่ยเขามีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ในตอนที่แบบอยู่บนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ happy ได้นอนเหยียดเพราะว่าพอตเตอร์เนี่ยเป็นพันธุ์ Ragdoll เขาก็จะมีช่วงตัวที่ค่อนข้างยาว นอกจากนั้นเนี่ยของที่เตรียมใส่ให้เขาไปในกระเป๋า ก็จะมีแผ่นลับเล็บที่ซื้อจากไดโซเป็นแผ่นบางๆ อันอื่นมันจะหนาไปอันเนี้ยมันบางมันก็ถูกด้วยหกสิบบาทเอง พอตเตอร์เนี่ยจะชอบลับเล็บมาก ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปให้เขาก็จะเห็นว่าเขาก็จะได้ลับเล็บในระหว่างทางเหมือนกับเขาก็จะแบบ happy ไม่เครียดมากอะไรเงี้ยลดความเครียดไป แล้วก็มีของเล่นที่เขาชอบหยุมอะไรเงี้ยก็เอาไว้ให้เขาหยุมหยุมหยุมเล่นอะไรอย่างงี้
ของเขา ไว้เสียบกระเป๋าเดินทางได้
ส่วนช่องเก็บของต่างๆของกระเป๋าเนี่ยเราก็เอาไว้ใส่ของอีกได้อีกหลายอย่าง
ช่องใส่ของ
มีทั้งสเปรย์ฆ่าเชื้อฉีดพ่นทำความสะอาดของสัตว์เลี้ยง ไก่ฟรีซดายที่เอาไว้เป็นขนมให้เขากินเล่นเพราะเขาจะชอบกินไก่ มีขนมแมวเลีย ขนมแมวเลียก็คือรสชาติต่างๆ เอาไปเยอะๆหน่อย เอาอันที่เขาชอบอะพกไปเยอะๆเลย เพราะบางทีเนี่ย อย่างของพอตเตอร์เองเนี่ย ตอนอยู่บนเครื่องเขาไม่ยอมกินอาหารเม็ดแต่เขายอมกินขนมแมวเลีย ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ ก็คือกระบอกน้ำเราซื้อกระบอกน้ำแบบที่
ใส่น้ำในนี้ แล้วก็
ด้านบนเนี่ยใส่น้ำ แล้วก็ข้างล่างสามารถที่จะเปิดออกมา มีช่องไว้ให้ใส่อาหารเม็ดได้ด้วย เหมือนแบบเป็น two in one ใส่ทั้งน้ำใส่ทั้งอาหารได้ แล้วก็ใส่อาหารเม็ดของเขาไว้ข้างล่าง น้ำยังไม่ต้องใส่ ค่อยไปขอกรอกน้ำเปล่าบนเครื่องเอา เพราะว่าตอนที่ผ่านจุดตรวจ security เนี่ย ยังไงเราก็พกน้ำเข้าไปด้วยไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องเทน้ำทิ้ง แล้วก็อย่าลืมขาดไม่ได้คือทิชชู่เปียกกับถุงขยะแบบพกพา เผื่อเอาไว้กรณีที่แบบเขาอื้อเขาฉี่หรือว่ามันมีเอาไว้เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ถุงก็ไว้ทิ้งขยะอะไรอย่างงี้เล็กๆน้อยๆ แบบถ้าเกิดเขาอึขึ้นมาก่อน แล้วตรงนั้นมันไม่มีถังขยะ เราก็ยังเก็บใส่ในถุงนี้เก็บไว้ได้
ขยะได้ กับกระเป๋า
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือกระบะทรายแบบพกพา ซึ่งเป็นใบที่เราใช้ในทุกทริปนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย เอาจริงๆแล้วคือควรฝึกให้น้องเนี่ยใช้ให้ชินก่อนเดินทางค่ะ อย่างในส่วนของกระเป๋าเองเนี่ย เราซื้อมาปุ๊บเราก็ใส่พาพอตเตอร์เนี่ยไปเดินห้างก่อนเลยให้เขาชินกลิ่นก่อนเลยค่ะ หรือว่าไอตัวกระบะทรายเองเนี่ยเราก็เวลาออกทริปต่างจังหวัดเราก็พยายามพกไปให้พอตเตอร์ได้ใช้ หรือว่าขับรถทางไกลหน่อยก็พกไปให้พอตเตอร์ได้ใช้อะไรเงี้ย เขาจะได้ชินนะคะ พอถึงเวลาจริงเนี่ย ตัวกระเป๋าแมวหรือว่าของต่างๆของเขาเนี่ย เขาจะต้องรู้สึกว่ามันเป็นที่ของเขาที่ที่เขารู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ไม่เครียดนะคะ เพราะว่าสำคัญมากเลยว่าถ้าแมวเครียดเนี่ยอาจจะทำให้แมวเนี่ยภูมิตกแล้วก็เป็นหวัดหรือว่าเป็นเชื้อราแมวได้ ซึ่งขอร้องเหอะมันแบบอย่าให้ได้เป็นเลยมันรักษานานมากรักษายากมาก แล้วก็ที่สำคัญถ้ายิ่งคนที่เดินทางมาต่างประเทศเนี่ยการรักษาค่าใช้จ่ายต่างๆในคลินิกที่ต่างประเทศก็คือมันแพงมาก เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ อะไรที่ทำให้น้องแมวเราเนี่ยไม่เครียดเนี่ยทำเลยค่ะ จะดีที่สุดค่ะ แล้วก็ทริคนะคะ ตอนอยู่บนเครื่องเองเนี่ย พี่สจวตเนี่ยเขาไม่ได้ว่าอะไรตอนที่เราต้องพยายามปลอบพอตเตอร์ไม่ให้ร้องตอนแบบเครื่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือพอตเตอร์จะไม่โอเคกับการที่แบบนั่งอยู่ข้างล่างเหมือนเขาอาจจะไม่เห็นวิวรู้สึกอึดอัด แล้วก็อาจจะด้วยความดันด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เขาร้องในตอนต้นเนาะ แต่ว่าพอเอ่อเราเอามาวางไว้บนตักอะไรเงี้ยก็ดีขึ้น ทางสจวตเองเขาก็เหมือนเข้าใจเรานะ เพราะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็ถามแบบมาคุยเล่นเฉยๆว่าเอ้ยน้องแมวเหรอ แบบพันธุ์อะไรน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอตเตอร์เองก็เราก็พยายามให้กินขนมแมวเลีย ให้กินน้ำบ่อยๆตอนอยู่บนเครื่อง เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างแห้งเนาะ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบ long flight แบบของเรามันเดินทาง สิบสอง ชั่วโมงกว่าๆใน flight หนึ่งเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือเออในระหว่างทางเนี่ยเราก็มีพาพอตเตอร์เนี่ยไปเข้าห้องน้ำก็พกไปกับกระบะทรายเนาะ ให้เขาได้ลองแบบฉี่ดูเผื่อเขาจะฉี่จะอึบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอตเตอร์ก็เหมือนกับ แปลกที่แปลกถิ่นแล้วก็เลยน้องก็เลยอั้นตลอดการเดินทางเลยนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังดีพาไปห้องน้ำเนี่ยเป็นการที่เหมือนกับว่าให้น้องได้ผ่อนคลายได้ออกมายืดเส้นยืดสายนอกกระเป๋าบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าก็อย่าลืมรักษาความสะอาดให้กับสายการบินเขาด้วยนะคะ อย่างของเราเองเนี่ยพวกทรายแมวอะไรอย่างงี้ก็คือเก็บเก็บหมดเก็บเรียบไม่มีหลงเหลือไว้อยู่ในห้องน้ำเลยนะ ข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเวลาเดินทางบนเครื่องบินเนี่ยน้องแมวเราก็ไม่ได้น่ารักสำหรับทุกๆคนเนาะ เออยังไงเราก็ต้องไม่เอาน้องออกนอกกระเป๋า เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่น้องจะหลุดออกไปจากเรา แล้วก็ไปสร้างความรำคาญให้คนอื่น หรือว่าสร้างความลำบากใจให้กับแอร์สจวตหรือเปล่านะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเขา เรารักษาสิทธิ์ของเรา แต่เราก็ต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะคะ ก็ดูแลน้องของเราให้ดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องร้องเนี่ย อย่าปล่อยผ่านเลย พยายามทำอะไรก็ได้ให้น้องแบบ หยุดร้องได้นะคะ มันก็จะช่วยให้การเดินทางแบบปลอดโปร่งไปได้นะคะ ลองดูค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าก็จะช่วยให้เพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังคิดตัดสินใจที่จะพาน้องแมวเนี่ยบินไปกับเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการย้ายประเทศหรือว่าพาไปเที่ยวหรือไปทริปต่างๆเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ไขข้อข้องใจหรือว่ารู้ขั้นตอนปฏิบัติมากขึ้นนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยคอมเมนต์ถามมาได้เลย ถ้าเราตอบได้นะ เราจะตอบให้เลย ลิงก์ต่างๆสถานที่รายละเอียดอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ใน description เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง KN the Journey ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ให้พอตเตอร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย หนูบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ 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 หน้าตาเบื่อ ไม่ได้เบื่อโลกนะ เบื่อแม่ เฮ้ย ถอนหายใจเลยเหรอลูก อะ อยู่กับแม่ถอนหายใจเลยเหรอ อืมสุดหล่อ